ครับสวัสดีครับวันนี้เฮียจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับบอกว่าให้ผสมแป้งที่2ให้ดูหน่อยแป้งที่2นะครับได้เทลงไปแล้วนะครับประกอบด้วยน้ำตาลเกลือแล้วก็ผงฟูนะครับและตัวนี้เป็นแป้งนะครับมันก็จะเป็นส่วนผสมตัวที่2ที่ใส่ลงไปในเครื่องนะครับแล้วเราก็นำส่วนผสมที่1นะแบบนี้ ที่เราเตรียมไว้นะวันนี้ทำชุดใหญ่มากบึ้มเลย นี่ทำแบบนี้นะครับมันอาจจะเลอะเทอะมั่ง นะครับ โอ้ย ครับใส่แป้งลงไปแล้วแล้วเราก็ กดเครื่อง เปิดเครื่องเลย แต่เทคนิคของเฮียนะ คือเฮียเนี่ยกดเวลาไว้ด้วย นะครับ ประสบการณ์คือเวลาตีลงไปเรื่อยๆให้แป้งมันเข้ากันแล้วค่อยใส่ส่วนผสมที่เป็นเนยทีหลัง นะครับแล้วตีไปจนกว่าจะร่อน ร่อนแล้วก็ดูพอดีไม่ได้ตีนานเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับไม่ต้องเป็นฟิล์มอะไรเลยแต่ขอให้พอมันพอเข้ากันเดี๋ยวมันจะเกิดการเวลาเราเอาไปตัดเวลาเราไปพักขึ้นฟู อันนี้ก็คือการตีแบบนี้นะครับตีไปเรื่อยๆนะครับไอเฮียจะสังเกตว่ามันลดลงไปเหลืออีกสัก7นาทีเราค่อยใส่เนยตรงช่วงนี้กำลังดีนะครับแต่จริงๆถ้าตีแล้วมันเกิดความร้อนเนี่ยมันเกิดจากว่า ตัวแป้งใน 100% ของแป้งอ่ะ มันอย่างที่เราเอาไปหมักกับยีสต์ไว้เป็นแป้งที่1มันยังถูกยีสต์เขาเรียกว่าสร้างกลูเตนหรือกินไม่มากพอนะครับมันคือการขึ้นฟูมันยังเป็นแต่แป้ง 100% อยู่มันยังไม่ได้ถูกยีสต์กินจนนุ่มที่เหลวๆแล้วเทมีน้ำอันนั้นก็ยังพักไม่ได้พอพักครึ่งชั่วโมงได้ดี40นาทีได้แต่นานก็ไม่ดีนานน้ำมันจะแห้งยีสต์มันจะใยมันจะเก่ามันจะเปรี้ยวนะความในแนวทางของอาเฮียนะเพราะเฮียทำมาแต่ละที่เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยแต่ละชุดไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสังเกต ไม่มีอะไรเป๊ะๆนะซาลาเปาต้องศึกษานะครับ ครับได้เวลาแล้วนะครับ เราใส่เนยลงไป ตีต่อจนร่อนเนียนเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ก็เริ่มร่อนใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ นะ มันจะเริ่มร่อน จากที่เราใส่เนยเละๆนะนี่ มันจะเริ่มร่อน ครับเนื้อมันก็จะประมาณนี้ เนื้อมันก็จะประมาณนี้ แป้งของเราได้ที่แล้วครับ ครับนี่ครับนี่เป็น ตัวแป้งที่เรา ตัดด้วยเครื่องนะเป็นแบบนี้เลย ตัดด้วยเครื่องไว้270 ลูกนะครับที่เราตัดด้วยเครื่องเราก็ปิดไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมา คลึงกลมกันตัวนี้ชุดใหญ่แบบนี้เราทำกันวันนี้มียายมาช่วยคนหนึ่งเป็นลูกมือในการจุดกับวางกระดาษแล้วเข็นไปสต็อกเข้าตู้อบเราจะ แป้งที่เราตัดไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะคลึงกลมแบบใหม่วิธีนี้ทำไวไม่เมื่อย ป้าจะเป็นคนหย่อนให้ผมหรือผมหย่อนให้ดีกว่าป้า หรือไงวะ
ยังไงล่ะเอายังไง
งั้นผมอยู่ตรงนี้ป้าไปโยนมาทางป้าถนัดไหมล่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหม
นี่นะครับป้าจะเป็นคนเอาเข้าเครื่องแบนนะ คำว่าแบนนี้คือจะแบนก่อนนะ ทำให้ เราทำให้หนังมันใสก่อน ซาลาเปานะจะช้าไม่ได้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการขึ้นฟูอยู่ตลอดเวลา นะครับยิ่งช้ามันจะทำให้คุณภาพความนุ่ม ความอร่อย สำคัญนะต้องหนังใสอันนี้จะทำให้ไม่เมื่อยแต่การคลึงกลมโดยใช้กระป๋องก็ดีสำหรับคนที่ทำปริมาณไม่มาก อันนี้ก็เป็นการไล่อากาศไปด้วยเนี่ยทำอย่างนี้ ขั้นตอนนี้นะ คลึงกลมแบบนี้นะขั้นตอนนี้นะ ไม่สามารถที่จะลดขั้นตอนอื่นๆได้มันเพื่อให้หนังตึงสวยแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็เอาไปปิดฝาไว้นะครับ ไส้ถั่วแดงกันที่เรากวนเมื่อวานเราตัดไว้เรียบร้อยพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็ แบบนี้นะ260ลูกเลยนะครับ260ลูกเลยว่าเราจะมาห่อกันนะครับเราคลึงเรียบร้อยแล้วไป ไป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  ไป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  อ้าวตายตายตายลืม
แบบ
ขยาย ได้แค่ครึ่งเดียว <laughs> จิ้มหน่อยมาแหลม ครับห่อไส้ถั่วนะ ห่อไส้ถั่วเนี่ยเราจะดึงแป้งน้อยหน่อย แล้วเราก็บิดขึ้นมาแบบนี้ เข้าไปผมอยากให้ทำแบบทรงปั้นทรงให้มันเป็นอย่างนี้ให้ได้ เข้าไปจับให้มันเป็นอย่างนี้ให้ได้ลองทำให้ผมหน่อย เพื่อเวลามันลงแล้วมันจะไม่เบียดลงไปเขาเรียกไม่แบน แต่ป้าใบจัดได้ใช่ไหมล่ะ เอาสูงย่นได้นะไม่กลัวนะ แต่ว่าตั้งฐานให้ดีกันล้ม แป้งกำลังนุ่มเลยครับ เยิน
ได้ไหม
ได้ต้องเยินแล้วก็แต่กระแทกให้อยู่นะระวังล้มหงายท้อง <laughs> ขาชี้ฟ้า <laughs> โอ้ยนุ่มจังเลยป้าจัดหน่อยแล้วจะเสียเวลาหน่อยป้า แต่ก็ไม่เป็นไรมั้งเนาะ มันคอยจะแบนลองดูลักษณะของความทรงสูงว่ามันจะทำให้เรา สวยงามขึ้นไหม วันนี้ทำถั่วแดงนะครับกับหมูสับ ไข่เค็มก็รอคิวอยู่แล้วตอนนี้ก็กำลังกวนถั่วดำด้วย ครับกวนถั่วดำด้วย แป้งกำลังนุ่มมากเลยถ้าอากาศร้อนนะมันจะ ขึ้นเราจะต้องใช้เขาเรียกว่าแข่งกับเวลาหน่อย นะครับเมื่อเช้าก็จะมีอุปสรรคนิดนึงคือว่าถั่วแดงที่เรากวนเนี่ยเรา อาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องกวนให้แห้งกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งเวลาเราเอามาตัดเข้าเครื่องนะ มันจะดูเละติดมือนิดๆนะครับเราก็วิธีแก้นะก็คือตัดกรณีห่อไส้ถั่วจะเน้นแป้งด้านท้ายน้อย เราเลยปรับเครื่องไม่ให้มันรีดแบนมากเหมือนไส้หมู นะครับ เพราะว่าถ้ามันออกมากว้างมากเกินไป มันจะห่อมาแล้วแป้งมันจะไปกองอยู่ที่ท้าย สูงพอดีพอดีนะเราทำได้สูงขนาดนั้นได้ใช่ไหมล่ะ ได้ทำไปเลยลองดูเดี๋ยวเวลามันย่นหด มันจะได้ออกมาสวย เราพัฒนามาจากที่เราไม่มีอุปกรณ์ เครื่องตัดไส้แต่ก่อนใช้ที่ตักไอติมตักเนาะ เวลามันแช่ตู้เย็นแล้วมันแข็ง เราก็ตักยากเอ๊ะถ้าขืนไปอย่างนี้ พันลูกก็ไม่สามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องมันเหนื่อยนะครับตัดแป้งใช้ตัด วางกับพื้นแล้วตัด วันหนึ่งเป็นพันลูกอ่ะตัดจน จัดจนแบบหมดกำลังเลยนะครับ มันก็ได้เครื่องแล้วเราเห็นรอยยิ้ม เราก็มีเวลาว่างไปจัดการบริหารอย่างอื่นได้นะครับ ก็ไอเฮียก็จะเหลือถามว่าแนวทางของเฮียก็จะมีเรื่องของในส่วนของเครื่องนึ่งไฟฟ้าเนี่ยแหละ ตัวนี้ที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็เครื่องคลึงกลม นะครับ เครื่องคลึงกลมแต่กรณีเครื่องทำซาลาเปานะ เป็นตัวตัดสินใจท้ายสุดเพราะว่ามันจะ เรื่องของคุณภาพรสชาตินะครับ ถ้าไม่แน่จริงนะ ถ้าไม่แน่ใจจริงๆอ่ะไม่ควร คือควรใช้มือ นะครับ ควรทำมือนะครับ อย่างเนี้ยลายหนึ่งผมได้1,000 ลูก ผมก็ไปจำลองลายใหม่ อาจจะมีคนงานมาทำมากขึ้น แต่ว่าณตอนนี้เฮียไปเน้นทำเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปแนะนำเรื่องของหลักสูตรในการสอนอาชีพนะครับ แล้วก็เฮียก็จะ เน้นแนวในแนวนั้นมากกว่าการผลิตนะครับ การผลิตจำนวนมากเนี่ย เราจะควบคุมคนงานไม่ได้นะครับ เราจะควบคุม เพราะว่าคุณภาพฝีมือทักษะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทัศนคตินิสัยใจคอต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราผลิตได้เยอะเกินจริงๆเนี่ยเราจะต้องทำการตลาดด้วย ที่จะทำให้เป็นระบบ แต่ถามว่านะตอนนี้นะ ถ้าคนเห็นกิจกรรมเฮีย อยากติดตามเฮียอยากสั่งซื้อเฮียก็สามารถที่จะสั่งทางไลน์ได้ แล้วเราก็จะจัดส่งห้องเย็นไปถึงมือท่าน โดยที่เอาไปอุ่นท่านเหมือนกับกินที่อยุธยาเหมือนกันเลย นี่คือเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารของตัวเฮียกับตัวลูกค้าที่จะบริโภคหรือจะไปขายต่อ ตอนนี้เราทำแบบพอดีนะครับ พอดีแล้วเราก็ บริหารจัดการแบบเครื่องทุ่นแรงทำแล้วยังมีรอยยิ้มมีความสุขได้ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไปออกกันนะครับ ผู้ช่วยของเราอายายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
70
70 กว่าแล้วนะครับ นี่จุดสวยมากแชมป์จุด1 ล้านลูกนะ แล้วก็วันนี้เรามาปรับเรื่องของทรงสูงเวลานึ่งแล้วมันจะทำให้ไม่ พ่นน้ำวางกระดาษสวยงามมาก ถั่วแดงอันนี้ก่อนนึ่งนะครับวันนี้เราจัดทรงให้ลูกมันสูงก่อนนึ่งครับ ครับไส้ถั่วแดงสุกแล้วครับ ไปดูกัน ไป โอ้โห โอ้ยปวดท้อง เหี้ย โอ้ยสุดยอด สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด ฮึบ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ เฮ้ยร้อนเลย อ่ะ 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 ลูกค้า ซาลาเปาสุกแล้วครับ ไปดูกัน วันนี้ไส้ถั่วแบบลูกกลมนะครับเป็นไส้ถั่วแดงซาลาเปาสุกแล้วครับ ฝากร้านสาขาวัดใหญ่ชัยมงคลด้วยนะครับพิมพ์ใน Google Map ว่าอาเฮียซาลาเปาสาขาวัดใหญ่ชัยมงคล ขอบคุณครับ ซาลาเปาขึ้นแล้วครับ <laughs> ยกผิด เฮ้ย ครับซาลาเปาสุกแล้วครับไปดูกัน ซาลาเปาสุกแล้วครับไปดูกันวันนี้เป็นหมูสับไข่เค็ม เฮ้ย ผลงานเราจะเป็นไงมั่ง โอ้โห <laughs> ซาลาเปายักษ์ วันนี้เป็นหมูสับไข่เค็มครับ ลูกใหญ่มาก ขอบคุณครับ คนเราไม่ทำกินก็อดตาย นะครับไปดูกัน โอ้ยเหี่ยวมาก ไม่เหี่ยว เป็นหมั่นโถครับวันนี้ โอ้โห เกิดความเหี่ยวครับ โอ้โห แต่นุ่มมาก ผมโชคดีครับ เดี๋ยวนี้ริดสีดวงผมหายขาดแล้วนะครับ ไปดูกันว่าผมใช้วิธีไหน